โอ้ ว้าวหนูเป็นผู้หญิงนะลูกว้าย <laughs> ว้าย โอ้สวยงามโอ้ โยโย สวัสดีค่ะ ติโช สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ โอ้อาบน้ำเสร็จนะฮะ นอนกลิ้งนอนเกือกอยู่เลยเอ๊ะ โอ้โอ้เอาข้านเบิ่งข้านมา เอาคุกเข่ามาสิคุกเข่ามาเป็นไหม โอ้ยพลิกซ้ายพลิกขวา พลิกเหมือนปิ้งปลา เอ้ยรับอีหลีรับอีหลี เอานั่งแอ๊บแบ๊วเหมือนเมื่อกี้ใหม่สิ เร็ว เสียดายถ่ายไม่ทันนะคะนั่งแอ๊บแบ๊วเลย เฮ้อ เอาใหม่เอาใหม่เร็ว เร็ว นั่งแอ๊บแบ๊วใหม่หน่อย เพิ่นนั่งแอ๊บแบ๊วยกขาขึ้นนะคะ ตีขาปั๊บปั๊บปั๊บเหมือนน้องดาวเลย ทำได้ไงโอ้ ตั้งกล้องไม่ทันนะ เล่นอยู่ดีๆเวลาอยากทำก็ทำนะฮะ ถ้าเวลาบ่อยากเฮ็ดนี่บอกจังไดก็บ่เฮ็ด แม่นบ่ อย่าถิ่มตัวลงแห้งหลายดินมันแก่นน่ะ ลมก็เย็นดี โอ้ยโหแม่ค้าพักผ่อนนะคะแม่ค้าพักผ่อน อึบเมื่อ อ่าฮะอ่าฮะ ยืดเส้นยืดสายคลายเครียดเพิ่น ให้นั่งแอ๊บแบ๊วใหม่กันนั่งแอ๊บแบ๊วกันเร็ว โอ้ลงหลุมพอดีเลย <laughs> แอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วก่อน แอ๊บแบ๊วสวยๆ เร็ว อายกขาขึ้นดีๆ อายกขาขึ้นแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊ว เออแอ๊บแบ๊วเออเอาดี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 อุ้ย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 โย่ <laughs> อ่า โอ้โห โอ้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  ว้าวหนูเป็นผู้หญิงนะลูกว้าย <laughs> ว้าย นอนท่าสวยเลย โย เออ กุลสตรีหน่อยสิคะ หลับละเด้อ อนุหลับละเด้อค่ะ อะก๊อกกักกักอะกวักกวักกวักเอออะกวักกวักกวักเอออะกวักกวักกวักเอออะกราบลงกราบลงสวยๆโอ้ติเชียว หลับแล้ว หลับอีหลีหรือหลับอีหลี หลับแบบใด อ่า เย็นกันเลยล่ะค่ะนี่อาบน้ำให้อ่ะได้ได้นั่งดีๆกันลูกนั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งลงดีๆหน่อยอุ๊ยโจ วาย เต็มจอเลย <laughs> ขยับไม่ขยับไม่ว่าสัน อ่า เอาเกียกดีๆเกียกดีๆ นอนยิ้มแป้แว่ อ่ะนอนยิ้มแป้แว่ วายนอนอาปาก ตุ๊บปุ่มบุ้ม เอ้ยเป็นหลุมมลผุนขายัน หืมหืมกระดึบกระดึบเออ กระดึบกระดึบเออ เฮ้ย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  แอบแบลแอบแบลสวยๆแอบแบลสวยๆอายกขาท่ากวนๆก่อน อายกขึ้นยกขึ้นท่ากวนๆหน่อยเร็วเร็วเร็วแอบแบลกวนๆก่อนลูกเร็ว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 อายกสวยๆสวยๆกวนๆกวนๆนะแม่ อาท่ากวนๆนะแม่ วายลูกจอย สูงมาก เดินวนและ ผลหันหน้าไปหาหญ้าหากล้วยผล หิวแล้วค่ะหิวแล้วค่ะหนูนอนเล่นออกกำลังกายแล้วหนูหิวแล้วค่ะ โอ้ยอาวนอนละจ้า โอ้ยเอานอนลงนอนลง มวนนี่แหละ เอาเอาเอา ปุ๊ช วาย หือ หือ เสียงใครตดอ่ะ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ดันดัน ดันขึ้นเออ เออ ดันดีๆนะตดนะ ตดปูดนะ อ่ะขอท่ากวนๆหน่อยอ่ะขอท่ากวนๆหน่อยแอบแบลสวยๆ เออ เอาหยังเนาะบัดนี้เนาะ เออเอาหยัง หาแนวเล่น นอนลงนอนลง นอนลงเร็ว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 หุยหุยหุยโอ หุยหุยหุย หุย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 เออปล่อยปล่อยปล่อยเออปล่อยจะไปเที่ยวเออ เอาเอา เออเออเฮ้ยเฮ้ย ปล่อยหนูปล่อยหนู หนูจะไปเที่ยว เฮ้ยอ่ะเสียงลมไหม จุกกูโย อะจุอะจุอะจุ เฮ้ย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  เกียกเด็กเกียกดี ยิ้มหวานหวาน อ่ะยิ้มหวานหวานสิ อ่ะยิ้มสวยสวยสิ คนขาเหงาเนาะ โอ้โหจักสิเก็บขาไปป้องใด ตานังอะ เฮ้ แอบแบลแอบแบล โอ้สวยงามโอ้ โยโย่ พูดอะเฮ้ยเฮ้ยโชว์ใหญ่เลยเฮ้อเออเออ เออได้ทีโชว์ใหญ่เลยนะ ฮะ เอาเอาเอา เอาเสียจังได <laughs> ทางนี้ หันหน้ามาพี่ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้แม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ สวยๆกันจ้าสวยๆ เอ๊ะ